สวัสดีค่ะ เมนูวันหยุดวันนี้เรามาทำข้าวผัดหมูย่างกับธัญพืชกันนะคะ จัดเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลย เริ่มต้นด้วยลูกเดือย ถั่วแดง ข้าวกล้อง ไข่ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือหมูย่างจากตรังค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ พี่สาวคนสวยจากสงขลาค่ะ มีงานที่จังหวัดตรังก็ไม่ลืมน้องนะคะ ซื้อหมูย่างส่งมาให้กินเป็นประจำเลยจ้า หมูย่างพอมาถึงที่เราก็เอาเข้าตู้เย็นได้นะคะ พอจะมากินแล้วก็มาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆพอคำ เตรียมไว้ให้เรียบร้อยค่ะ นำกระทะมาตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อย นำหมูลงไปคั่วค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ จะติดกระทะเพราะว่ามันหมูก็จะออกมาด้วย แล้วก็ตามด้วยข้าว แล้วก็ธัญพืชที่เราเตรียมไว้ค่ะ ผัดให้เข้ากัน เมื่อผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็ตอกไข่ใส่ลงไปเลยจ้า ผัดให้จนแห้งนะคะ สุดท้ายเราก็หยอดซอสลงไปค่ะ อาจจะเป็นซอสฝาเขียวหรือจะเป็นโชยุก็ได้แล้วแต่ตามชอบเลย ข้าวผัดของเราไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ เพราะจะได้ความหวานจากหมูย่างอยู่แล้วจ้า ข้าวผัดเรากินกับผักได้เลยนะคะ จะทำให้ไม่เลี่ยนจ้ะ อากาศร้อนๆแบบนี้ตบท้ายด้วยเฉาก๊วยอีกสักแก้ว อืม สดชื่น